พี่ครับช่วยผมด้วย
อีเด็กบ้า มานอนขวางทางอะไรตรงนี้
ช่วยด้วยช่วยผมด้วยครับ
เฮ้ย ปล่อยฉันตรงนี้เลยนะฉันยิ่งรีบๆอยู่
ฉันประสบการณ์เยอะขนาดนี้เขาต้องรับฉันอยู่แล้วจ้า
ป้าคนสวยครับช่วยผมด้วย
อะไรของแกไอเด็กเหลือขอปล่อยฉันนะ
ป้าคนสวยช่วยหยิบที่พ่นยาให้ผมหน่อยครับ
อีแกก็หยิบเองสิไอเด็กสกปรก
คนนี้ก็ไม่ผ่านอีกแล้ว
คนนี้ก็ไม่ได้เลยอะ
หนู หนูเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ หายใจเข้าลึกๆก่อนนะ นี่ หนูค่อยๆลุกขึ้นก่อนนะจ๊ะ หนูใช้เป็นไหม
ใช้เป็นค่ะ
เป็นไง ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นแล้วครับ
ตอนที่พ่อแม่หนูไปไหนเนี่ยทำไมปล่อยให้หนูมานอนคนเดียวตรงนี้ล่ะ งั้นเดี๋ยวพี่พาไปโรงพยาบาลนะ
ไม่เป็นไรครับผมหายแล้ว
จะไม่เป็นไรได้ไง ก็หนูไม่สบายอยู่ เดี๋ยวพี่ไปส่ง
ไม่เป็นไรครับผมเดินเองได้
แน่ใจนะ
แน่ใจครับขอบคุณพี่มากๆเลยครับที่ช่วยผม
จ้ะ กลับดีๆนะ
พี่ครับพี่ครับ ผมขอกินไม้หนึ่งได้ไหมครับวันนี้ผมยังไม่ได้กินอะไรเลย
อ่ะเอาไปไม้หนึ่ง อ่ะทำไมไม่เอาล่ะ อ๋อสงสัยมันจะสะอาดไปใช่ไหม
ทำไมพี่ทำอย่างนี้อะครับ
ทำไมแกไม่ชอบเหรอไปสิไปหยิบกินสิไป จองห่องซะด้วยถ้าไม่กินอ่ะให้อดตายไปเลย
ป้าคนสวยครับ
อะไรแกมาหาฉันทำไมไอเด็กเหลือขอ
ผมหิวน้ำครับ
แล้วแกมาบอกฉันทำไม
ป้าแบ่งน้ำให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ผมหิวน้ำมากวันนี้อากาศร้อนผมยังไม่ได้กินน้ำเลยครับ
เฮ้ย อ่ะกินสิ หิวน้ำไม่ใช่หรอ
อืมแต่
อะไรของแก หิวน้ำฉันก็เอามาให้แล้วไง จะกินไม่กิน เรื่องมากนะแก
ไม่กินครับ
ไม่กินใช่ไหม อ่ะ นี่ไง หิวน้ำไม่ใช่หรอ อิ่มหรือยัง สมน่ะอย่ามายุ่งกับฉันดีนัก
ใจเย็นคุณ
หนู หนูเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ป้านะป้า ทำกับเด็กแบบนี้ได้ยังไง ตัวเปียกหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเช็ดก่อนนะ หนูยิ่งไม่สบายอยู่ ดูซิเปียกหมดแล้วเนี่ย
ขอบคุณพี่มากนะครับ
ไม่เป็นไรจ้ะ แล้วนี่หนูกินอะไรหรือยังอ่ะ พี่มีขนมปังพอดีเลย อ่ะ พี่ให้
ขอบคุณครับ
คงหิวมากเลยใช่ไหมเนี่ย ว่าแต่หนูอาการดีขึ้นหรือยังจ๊ะ
ดีขึ้นแล้วครับ
โอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ยหนูต้องรีบกลับบ้านนะ ป่านนี้พ่อกับแม่เป็นห่วงแย่แล้ว พี่ไปก่อนนะ
ดื่มน้ำเย็นๆก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
มีแค่นี้เองเหรอ อาหารว่างไม่มีหรือไง
ไม่มีค่ะ
ไม่ได้เรื่องเลย สงสัยฉันจะเจอตระกูลที่รวย แต่ว่าขี้งกอีกแล้ว
จริงด้วยเธอ ป้าเจออย่างเงี้ยมาหลายบ้านแล้ว แกทำอะไรของแกอะ
ขอโทษนะคะ
นี่แกทำบ้าอะไรของแกซุ่มซ่าม
เดี๋ยวก่อนค่ะป้า หนูฝากอีกแก้วค่ะ
ฉันจะทำให้แกจำอย่าไปทำซุ่มซ่ามแบบนี้ที่ไหนอีก
จัดการมาเลยค่ะป้า
อย่านะคะ
แกมายุ่งอะไรด้วยเดี๋ยวก็โดนอีกคนหรอก
แล้วทีป้าราดน้ำใส่เด็กคนนั้นล่ะ ป้าไม่คิดถึงความรู้สึกคนอื่นบ้างหรอว่าเขาจะรู้สึกยังไงอะ พอตัวเองโดนบ้างก็ทำเป็นรับไม่ได้
ก็ไอเด็กนั้นน่ะมันวุ่นวายกับฉันเองมันสมควรแล้วที่โดนแบบนั้นน่ะ
สมควรเหรอ แต่ป้าไม่มีสิทธิ์ที่จะทำกับคนอื่นแบบนั้นนะคะ
ฉันจะสั่งสอนมัน แกไม่ต้องมายุ่ง
สวัสดีครับ มีอะไรกันหรือเปล่าครับ
อ๋อ ไม่มีอะไรค่ะ
สวัสดีค่ะคุณฟุก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา งั้นเราเริ่มสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าครับ
ดิฉันป้าหยกค่ะ
ดิฉันชื่อทิพย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อมินนะคะ
งั้นเริ่มที่คุณหยกเล่าประสบการณ์ให้ผมฟังหน่อยครับ
ได้ค่ะ ป้าเคยเป็นพี่เลี้ยงเด็กระดับพรีเมียม6 ปีเลยนะคะ แล้วป้าก็เคยเลี้ยงลูกๆของดาราและเซเลบหลายคนเลยค่ะ ป้ามีความสามารถในงานบ้านนะคะ หยิบจับใช้สอยอะไรได้หมดเลยค่ะ ป้าไม่ชอบอยู่นิ่งๆค่ะ
ครับคุณป้า ต่อไปคุณทิพย์ครับ
ดิฉันมีประกาศนียบัตรเกี่ยวกับดูแลเด็กปฐมวัย และก็เคยเป็นคุณครูโรงเรียนนานาชาติมากว่า 5 ปี ในเรื่องของความสามารถไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ดิฉันสามารถร้องเพลงได้ และก็พูดภาษาอังกฤษ จีน รัสเซีย ญี่ปุ่น และก็ภาษาอีสานค่ะ
อืมโปรไฟล์ดีมากเลยนะครับ
อ๋อ ป้าพูดภาษาอังกฤษได้นะคะฟุฟิฟอไฟอ่ะได้หมดเลยนะคะ ทั้งจีนฮ่องกงจีนแผ่นดินใหญ่อ่ะ ป้าได้หมดเลยนะคะ ป้าลืมแจ้งไปค่ะ
ครับคุณป้า แล้วคุณล่ะครับคุณมิ้น
คือดิฉันไม่มีประกาศนียบัตรด้านปฐมวัยเลยค่ะ แล้วก็ไม่มีประสบการณ์เป็นพี่เลี้ยงด้วย แต่ดิฉันเคยเลี้ยงลูกๆของญาติประมาณ8-9คนนะคะ ส่วนเรื่องความสามารถพิเศษ ดิฉันไม่มีเลยค่ะ
อื้อหือ8 ถึง 9 คนนี่คนหรือลูกหมูคะเนี่ย ออกเป็นคอกเชียว
ประสบการณ์อะไรก็ไม่มี ไม่มีความเป็นมืออาชีพเลย ยังกล้ามาสมัครงานที่นี่อีก ไม่อายบ้างหรือไง
ดูจากสภาพแล้วไม่น่าจะอ่านหนังสือออก มาให้คุณฟุกเขาเสียเวลาเฉยๆนี่แหละ
พอได้แล้วครับ หยุดพูดจากันแน่กันแหน่คนอื่นได้แล้ว ที่นี่ไม่ต้อนรับคนที่พูดจาดูถูกคนอื่น ขอให้เข้าใจตรงกันด้วยนะครับ
ค่ะ
ถ้างั้นผมจะแนะนำลูกชายของผมให้ทุกคนรู้จักนะครับ ไทม์มานี่ลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าน้องไทม์พี่ชื่อพี่ทิพย์นะ ต่อไปเนี้ยเราอาจจะได้อยู่ด้วยกันทุกวันเลยนะ
ป้าชื่อป้าหยกจ้ะ ต่อไปอ่ะจะมาเป็นพี่เลี้ยงหนูนะจ๊ะ
พี่ชื่อมินนะจ๊ะน้องไทม์
ใครก็ได้ช่วยหยิบของตรงนั้นให้ผมหน่อยครับ
ยาพ่นเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อ ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ไปหยิบให้นะจ๊ะ
ไม่ต้อง เดี๋ยวฉันไปหยิบเอง
ไม่เดี๋ยวหนูจะไปเอง
ฉันบอกว่าฉันไปหยิบเองไงล่ะ
เดี๋ยวพี่ไปหยิบเองเดี๋ยวน้องนามเดี๋ยวพี่ไปหยิบให้นะจ๊ะ
ไปไง
หยุดนะป้า
ทีแบบเนี้ยแย่งกันจะไปหยิบให้ผมเชียวนะครับ ตอนนั้นผมอ้อนวอนขอให้ช่วย แต่ไม่มีใครช่วยผมเลย แถมยังทำท่ารังเกียจผมด้วย จำผมได้ไหมครับ
ฮะ
คุณสองคนนี่นิสัยไม่ดีจริงๆเลยนะคะ กับเด็กตัวแค่เนี้ย คุณยังใจร้ายกับเขา
แม่เหรอ
ค่ะ ฉันเป็นแม่เด็กที่คุณมาสมัครเป็นพี่เลี้ยง คนนี้ไงคะ
นี่มันอะไรกันน่ะ นี่คุณเล่นตลกอะไรกันคะเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องตลกหรอกครับ แต่สิ่งที่ผมทำเนี่ยมันคือบททดสอบที่จะตัดสินว่าใครจะได้มาเป็นพี่เลี้ยงของลูกชายผม
คงไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วนะคะ เชิญพวกคุณสองคนออกไปจากบ้านฉันได้แล้วค่ะ
ฉันกับป้าน่ะเหรอคะ แล้วนางนี่ล่ะ
คุณมิ้นไม่ต้องไปหรอกครับ เพราะลูกชายของผมเลือกแล้ว คุณมิ้น คุณได้รับตำแหน่งพี่เลี้ยงของลูกชายผมนะครับ
นี่คุณพูดเรื่องจริงเหรอคะ
จริงสิครับ คุณเป็นคนเดียวที่ช่วยเหลือลูกชายของผมโดยไม่หวังผลตอบแทน แถมยังให้เกียรติภรรยาของผม ที่ปลอมตัวเป็นแม่บ้านอีกด้วย
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าคุณสองคนผ่านการอยู่ใกล้ชิดและเป็นพี่เลี้ยงเด็กมาได้ยังไง แต่การกระทำและจิตใจของคุณมันต่ำเกินกว่าจะทำงานนี้ หวังว่าพวกคุณจะปรับปรุงตัวนะครับ
เออ ป้าขอโทษค่ะ คุณฟุก
ทีมต้องขอโทษด้วยนะคะ
คุณมิ้น คุณมิ้นเริ่มงานได้วันไหนดีครับ
พี่มาวันนี้เลยได้ไหมครับ
ได้สิ ถ้าอย่างนั้นฉันขอเริ่มงานวันนี้เลยนะคะ
โอเคครับ
ดีใจด้วยนะลูก ได้พี่เลี้ยงใหม่ แล้วก็ใจดีด้วย